เขากลับมาแล้วนะครับสำหรับเต็งหนึ่งอีกหนึ่งนักมวยนะครับอีกหนึ่งนักมวยไทยที่เป็นขวัญใจของแฟนมวยทั่วประเทศเป็นที่รู้จักทั้งลูกเด็กเล็กแดงคนเฒ่าคนแก่ก่อนหน้านี้นะครับที่เจ้าตัวนั้นสร้างชื่อเสียงมากับรายการไทยไฟท์และด้วยฟอร์มการชกนะครับยี่สิบแปดไฟท์ในรายการไทยไฟท์เนี่ยไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับใครเลยนั้นจึงมีเสียงเรียกร้องจากแฟนมวยและก็แฟนคลับของเต็งหนึ่งนะครับอยากให้เจ้าตัวนั้นมาลุยในศึก ONE Championship และเต็งหนึ่งนั้นก็ได้ทำตามที่แฟนมวยนะครับและตัวเองต้องการด้วยที่อยากจะพิสูจน์ฝีมือลบคำครหาชัยชนะรวดยี่สิบกว่าไฟต์นะครับที่เหนือคู่ต่อสู้ที่ได้มานั้นเนี่ยได้มาจากการเอาชนะนักท่องเที่ยวแถวข้าวสารหรือเป็นนักมวยนะครับที่เพิ่งชกมวยใหม่ๆไม่ได้มีชื่อเสียงใดๆนะครับซึ่งเต็งหนึ่งก็พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองและต้องการที่จะท้าทายตัวเองและก็หาประสบการณ์ใหม่ๆเจ้าตัวก็ได้โบกมือลาไทยไฟท์และก็จบกันด้วยดีนะครับสำหรับไทยไฟท์ไม่มีประเด็นปัญหาใดๆเลยเต็งหนึ่งก็ได้เข้ามาชกในรายการ ONE Championship ด้วยเจอกับนักมวยนะฮะต้องบอกว่าตัวโหดตัวแรงของรุ่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปอนด์ของ ONE Championship ต้องบอกว่าบอสชาตรี ONE Championship นั้นจัดหนักจัดเต็มเป็นการวัดกันไปเลยนะครับว่าชื่อชั้นของเต็งหนึ่งนั้นถ้าเกิดว่าสามารถผ่านเมนซิคอฟได้นั้นเจ้าตัวมีโอกาสเป็นไปได้อย่างสูงเลยนะครับในการที่จะก้าวขึ้นไปเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งจากริเกนเฮอร์เซลเพราะถือว่าเมนซิคอฟนั้นเป็นรองแชมป์โลกอันดับสูงสุดในรุ่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปอนด์ก็คือกล่าวว่าจะวัดเลยฮะชนะก็มีอนาคตไปต่อสวยๆและก็อาจมีโอกาสถึงแชมป์เลย ONE Championship กะปั้นเต็มที่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดแพ้นะครับ ONE Championship ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเป็นการตอกย้ำซะด้วยซ้ำนะครับว่ารายการ ONE Championship นะเป็นรายการที่มีแต่นักมวยระดับโลกอยู่ทั้งสิ้นเหนือกว่าทุกรายการมวยไทยทั่วโลกก็ต้องบอกว่า ONE Championship คืออันดับหนึ่งนะครับเป็นการชี้ให้เห็นแล้วว่า ONE Championship นั้นมาตรฐานเหนือกว่ารายการมวยในประเทศไทยเจ้าอื่นๆอย่างแบบเทียบชั้นกันไม่ติดถึงแม้เต็งหนึ่งจะแพ้นะครับ ONE Championship ก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็จะได้รู้ว่าเต็งหนึ่งนั้นเลเวลประมาณไหนสมควรนะครับที่จะเจอใครในไฟต์ถัดไปที่พอเหมาะพอเจาะและก็ไม่หนักจนเกินไปเหมือนเมนซิคอฟเพราะเต็งหนึ่งนะฮะก็ต้องพูดตามความเป็นจริงว่าการที่เขามา ONE นะครับไม่ใช่เพียงแค่ตัวเขาอย่างเดียวแต่ยังมีฐานแฟนมวยแฟนคลับนะครับที่รู้จักเต็งหนึ่งทั้งประเทศนั้นตามเชียร์ตามให้กำลังใจก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักมวยไทยที่มีฐานแฟนมวยเยอะคนหนึ่งของประเทศเลยก็ได้นะครับสำหรับเต็งหนึ่งถึงเจ้าตัวจะแพ้มานะครับแต่ด้วยฐานแฟนคลับของเต็งหนึ่งและก็ไฟท์ที่ผ่านมานั้นถึงเจ้าตัวจะแพ้น็อกนะครับแต่ก็ถือว่าพลาดท่าไปโดนหมัดหนักๆของเมนซิคอฟช่วงต้นๆนั้นเจ้าตัวก็ค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับก็มีแฟนมวยนะครับที่ทั้งด่าและก็ทั้งให้กำลังใจพร้อมทั้งกล่าวว่าสมควรที่จะให้เต็งหนึ่งนั้นเจอนักมวยในระดับที่ไม่ห่างกันเยอะจนเกินไปนะครับอยู่ในระดับเดียวกันแล้วก็ค่อยๆสร้างค่อยๆปั้นขึ้นไปเพราะอายุอานามของเต็งหนึ่งนั้นอายุสามสิบสองปี ในรุ่นนี้เนี่ยยังพอที่จะชกไปได้อีกประมาณ สามถึงสี่ ปีอย่างน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเจ้าตัวนะครับมีวิทยาศาสตร์การกีฬามีโภชนาการและก็มีการประยุกต์ปรับปรุงพัฒนาตัวเองเนี่ยก็ยังเชื่อนะครับว่าเต็งหนึ่งยังไปได้อย่างแน่นอนเพราะเต็งหนึ่งนั้นความบู๊ดุดันอาวุธมวยไทยและสไตล์การชกแบบเต็งหนึ่งนั้นก็ต้องบอกว่าถูกโฉลกกับวันแชมเปี้ยนชิพมากๆและถ้าเกิดว่าเจ้าตัวนะฮะเสริมความแข็งแกร่งเข้าไปจิตใจดีอยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนในรุ่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปอนด์ที่อันตรายอย่างแน่นอนนะครับไฟแรกเปิดตัวไปอาจจะไม่สวยงามแต่เจ้าตัวก็ได้บทเรียนเรียนรู้ในข้อผิดพลาดไปแล้วและเชื่อว่าไฟถัดไปนะฮะถ้าเกิดว่าจัดคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมสมน้ำสมเนื้อกับเจ้าตัวเชื่อว่าเจ้าตัวน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าไฟที่ผ่านมาและล่าสุดนะครับก็ต้องถือว่าเป็นข่าวดีของเหล่าแฟนคลับของเต็งหนึ่งและแฟนมวยวันแชมเปี้ยนชิพ เอฟ ซี ที่ติดตามเต็งหนึ่งนะครับอยากจะรู้ว่าเต็งหนึ่งนั้นจะมีพัฒนาการดีขึ้นกว่าเดิมไหมหรือเจ้าตัวนะครับจะสามารถคว้าชัยชนะในนัดแรกในศึกวันลุมพินีได้หรือเปล่านะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เป็นอีกหนึ่งนักมวยที่มีแฟนมวยติดตามข่าวให้ความสนใจอย่างเยอะโดยล่าสุดนะครับทางเพจของนักรบแฟร์เทคอีกหนึ่งนักมวยสัญญาวันแชมเปี้ยนชิพที่จะมีรายการชกกับพึ่งหลวงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับและใน Facebook ล่าสุดของนักรบนะครับก็ได้มีการโพสต์วิดีโอที่เจ้าตัวกำลังวิ่งซ้อมกับนักมวยในค่ายแฟร์เทคและก็มีเต็งหนึ่งนะครับอยู่ในเฟรมอยู่ในวิดีโอด้วยและทางนักรบก็ได้บอกว่าเต็งหนึ่งนะครับได้กลับมาฟิตซ้อมร่างกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเขามีรายการขึ้นชกในเร็วๆนี้ฝากแฟนมวยติดตามให้กำลังใจเต็งหนึ่งรอชมเต็งหนึ่งได้เลยนะครับและนั่นก็เป็นวิดีโอที่ทางนักรบได้โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวของเจ้าตัวก็เป็นการยืนยันว่าเต็งหนึ่งนั้นกลับมาฟิตซ้อมหลังจากพ่ายแพ้น็อกให้เมนซิคอฟไปและหยุดพักไปประมาณสามอาทิตย์นะครับเจ้าตัวก็เริ่มกลับมาทำร่างกายเพราะมีไฟขึ้นชกเร็วๆนี้ซึ่งคาดการณ์กันว่าไฟขึ้นชกของเต็งหนึ่งนั้นอาจจะเป็นประมาณช่วงต้นเดือนเมษายนหรือว่าประมาณช่วงกลางเดือนเมษายนตีว่าเจ้าตัวนะครับทำร่างกายประมาณเดือนหรือประมาณเดือนครึ่งเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณช่วงต้นเดือนเมษาหรือกลางเดือนเมษาอย่างแน่นอนและช่วงนะฮะต้นเดือนเมษาเนี่ยก็จะมีศึกใหญ่ ONE Fight Night สามสิบซึ่งจะเป็นการป้องกันตำแหน่งของโรมันเคเคลียนะครับเจอกับผู้ท้าชิงชาวอังกฤษนะครับหนึ่งในทีมงานของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้และก็มีลิเกนเฮอร์เซลป้องกันตำแหน่งแชมป์กับนิโคลัสคู่ปรับเก่าที่พบกันมาแล้วสองไฟต์ผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับและครั้งนี้จะเป็นการเจอกันในไฟต์ที่สามไม่แน่นะครับเต็งหนึ่งนั้นอาจจะได้ร่วมรายการศึก ONE Fight Night ส สามสิบ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ร่วมรายการศึก ONE Fight Night สามสิบ ก็จะอาจจะเป็นนะฮะช่วงอาทิตย์ถัดไปหรือวันศุกร์ถัดไปของศึก ONE ลุมพินีในช่วงเดือนเมษาก็เป็นได้ โอเค ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับสำหรับศึก ONE Fight Night สามสิบ ที่โรมันแคคเคียนั้นได้กลับมาชก หลังจากที่เจ้าตัวนะครับไม่มีไฟต์ขึ้นชกถึง หนึ่ง ปี สี่ เดือนด้วยกัน และเป็นการกลับมาชกครั้งแรกในช่วง หนึ่ง ปี สี่ เดือน หลังจากที่เจ้าตัวนะครับคว้าแชมป์มวยไทยรุ่นเฮฟวีเวทไปก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับเพราะแอดมินนั้นชอบดูมวยใหญ่มวยยักษ์เจอกันนะครับและโรมันแคคเคียเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักมวยคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยลำดับต้นๆของโลกอย่างแน่นอนนะครับฝีมือของเขาแต่ด้วย ONE Championship เนี่ยมีนักมวยรุ่นใหญ่รุ่นเฮฟวีเวทเนี่ยมีน้อยมากๆนะครับไม่ใช่เฉพาะคิกบ็อกซิ่งมวยไทยนะครับแม้กระทั่ง เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหานักมวยตัวใหญ่ๆเข้ามาเสริมนี่ยิ่งยากนะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนักมวยที่ตัวใหญ่ๆ ตัวสูงๆคิกบ็อกซิ่งก็เลือกที่จะไปชกในยุโรปในรายการ Glory หรือใน ยู เอฟ ซี มากกว่าหรือรายการอื่นๆนะครับเพราะน่าจะได้ในเรื่องของผลตอบแทนคู่ชกไฟต์ชกที่มากกว่าศึก ONE เพราะศึก ONE เนี่ยค่อนข้างที่จะหานักมวยรุ่นใหญ่เนี่ยเข้ามาสังกัดยากมากๆจริงๆนะครับอาจจะเพราะ ONE Championship นั้นมาเน้นตลาดในเอเชียมากกว่าเมื่อก่อนแล้วนะครับจึงทำให้คู่มวยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเป็นคู่มวยระดับกลางๆตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ลงมานะครับจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์เนี่ยน่าจะเป็นรุ่นพิมพ์นิยมในเอเชียภูมิภาคบ้านเราแต่รุ่นใหญ่ๆนะครับตัวใหญ่ๆตัวโหดๆดีๆนะครับอยู่ในยุโรปเนเธอร์แลนด์ฝรั่งเศสบราซิลอเมริกาพวกนู้นหมดเลยนะครับจึงทำให้นักมวยในสังกัดในรุ่นเฮฟวีเวทเนี่ยมีน้อยมากๆแต่ก็ยินดีนะครับที่แคคเคียได้มีไฟต์ขึ้นชกสักที และคิดดูนะครับว่านักมวยมีน้อยมากแค่ไหนสำหรับรุ่นเฮฟวีเวทเนี่ย ONE Championship ต้องไปเซ็นสัญญา ดึงเอาหนึ่งในทีมงานของโจนาธานแฮกเกตตี้นะครับเซ็นสัญญาเสร็จก็ไฟต์แรกก็มีโอกาสขึ้นชก ชิงแชมป์โลกกับโรมันแคคเคียไปเลย และอีกคู่หนึ่งฮะขอบ่นจริงๆเลยนะครับสำหรับคู่ของลิเกียนกับนิโคลัสเนี่ยฮะเจอไฟต์ที่ หนึ่ง ไฟต์ที่ สอง ไฟต์ที่ สาม เป็นไฟต์ที่ สาม ติดต่อกันเลยฮะไม่มีไฟต์กั้นกลางเลย แทนที่นะครับจะให้โอกาสนักมวยคนอื่นๆนั้น ได้มีโอกาสชิงแชมป์บ้าง หรือว่าเจอกับริเกียนเจอกับนิโคลัสบ้างแต่ ONE Championship นะครับกับที่จะจัดให้ริเกียนนั้นเจอกับนิโคลัสถึง สาม ไฟต์ติดต่อกันเลยนะครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าเบื่อเอาจริงๆนะครับตามมุมมองของแอดมินผมพูดจริงๆนะครับอันไหนที่ดีเนี่ยผมก็ยกยอปอปั้นสรรเสริญ ONE Championship อะไรที่ดูแล้วมันแบบว่าน่าเบื่อหรือว่าอะไรเนี่ยก็ขอตินิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับคู่ลิเกียนกับนิโคลัสเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบน่าเบื่อนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามีการกั้นกลางคู่นี้สักนิดนึงให้ไปเจอกับใครมาก่อน แล้วก็ทั้งคู่นั้นต่างชนะก็ค่อยมาเปิดศึกภาค สาม แต่เนี่ยทาง ONE Championship จัดให้เจอกัน สาม ไฟต์รวดเลยนะครับไม่รู้ว่านักมวยในสังกัดมีน้อยหรือยังไงแต่รุ่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ถ้าเกิดไปเช็คดูดีๆนะครับก็ไม่น้อยนะฮะมีนักมวยทั้งนักมวยไทยนักมวยต่างชาติ โอเคฝีมืออาจจะไม่ถึงลิเกียนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเปิดโอกาสให้จอร์จจาวิดหรือใครก็แล้วแต่นะครับที่กำลังฟอร์มดีๆเนี่ยขึ้นไปชิงแชมป์กับลิเกียนบ้างเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่น่าดูกว่าการให้ ลิเกียนเจอกับนิโคลัสถึง สาม ไฟต์ยังไงก็ขอบ่นนิดนึงนะครับ หลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่าเต็งหนึ่งนั้นจะมีรายการขึ้นชก ใครจะเป็นคู่ต่อสู้คนต่อไปของเต็งหนึ่งนักมวยสุดโหดจากรายการไทยไฟท์นะฮะดูหน้าดูตาได้เลยนะครับว่าเจ้าตัวนั้นโหดแค่ไหนสำหรับเต็งหนึ่งและก็ต้องมาดู ONE Championship นะครับมาคาดการณ์กันว่า ONE Championship นั้นจะจัดของหนักให้เต็งหนึ่งนะครับหรือหาคู่ต่อสู้ที่พอเหมาะพอสมสมน้ำสมเนื้อกว่าการเจอเมนซิคอฟในไฟต์แรกก็ต้องดูนะครับว่าใครมีโอกาสที่จะเจอเต็งหนึ่ง ONE Championship จะจัดแบบของหนักหรือค่อยๆ สร้างเต็งหนึ่งเป็นแบบขั้นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ต้องมาดูกันนะครับ ซึ่งแอดมินคาดการณ์กันว่าเนี่ย ONE Championship เนี่ยน่าจะมี สี่ ตัวเลือกนะครับในใจของแอดมินเนี่ยที่มีโอกาสมีความเหมาะสมที่จะเจอเต็งหนึ่งได้ฝีไม้ลายมือเนี่ยไม่ห่างกันมากนะครับโอกาสเต็งหนึ่งนั้นมีโอกาสชนะ ห้าสิบ ห้าสิบ หรือมีโอกาสชนะสูง และใน สี่ คนนั้นมีใครกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นหนึ่งใน สี่ คนนี้ไหมที่จะได้ขึ้นชกกับเต็งหนึ่งในไฟต์ถัดไป เชื่อนะครับว่า ONE Championship เนี่ยยังไงก็ต้องจัดเต็งหนึ่งเจอกับนักมวยไทยชาวต่างชาติแน่นอนนะครับคงไม่ได้จัดเจอกับนักมวยไทย เพราะสินสมุทรนะครับก็มีไฟต์กับนิกกี้ไปแล้ว ลุ่งลาวีนะครับก็อาจจะเร็วไปในการที่จะเจอกับทางด้านเต็งหนึ่งจึงเป็นไปได้นะครับว่านักมวย สี่ คนที่เหมาะสมและน่าจะเป็นตัวเลือกนะครับสำหรับเต็งหนึ่งเนี่ยก็น่าจะมีอยู่ในโผสี่คนนี้เริ่มจากนะครับคนที่เต็งหนึ่งนั้นมีโอกาสที่จะแพ้มากกว่าชนะ และโอกาสที่เต็งหนึ่งนะฮะจะมีโอกาสแพ้ชนะเท่ากัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือนะครับอีกหนึ่งคนที่เต็งหนึ่งนั้นมีโอกาสสูงในการที่เจอกันแล้วโอกาสที่เต็งหนึ่งจะชนะ ซึ่งมี สี่ คนนะครับเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะเรียงตั้งแต่ยากจนมาถึงง่ายสุดนะครับโดยในรายชื่อนักมวยไทยต่างชาติ สี่ คนนะครับที่แอดมินคาดการณ์ก่อนว่ามีโอกาสเจอกับเต็งหนึ่งเริ่มจากจอร์จจาวิดจากอังกฤษนะครับและก็ริคาโดบราโวจากอาร์เจนตินา มุสตาฟาจากอิรัก และก็นาเชสจากสเปน ใน สี่ คนนี้นะครับ งานยากสุดสำหรับเต็งหนึ่งนั้นมองไปที่จอร์จจาวิดนักมวยหนุ่มจากอังกฤษวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับ และก็ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรซึ่งสูงกว่าเต็งหนึ่ง ห้า เซนนะครับ แถมอายุยังน้อยกว่าเต็งหนึ่งถึง แปด ปีด้วยกันสามฟอร์มหลังของเจ้าตัวนะครับ นั่นก็คือชนะรวดเลย ชนะมุตตาฟา ชนะริคาโด บราโว ชนะลุงลาวีสิทธิ์สองพี่น้อง และเจ้าตัวยังเพิ่งได้รับสัญญา ONE Championship เพื่อขึ้นไปลุย ONE ใหญ่ หาก ONE Championship นะครับอยากจัดของหนักของแรงให้เต็งหนึ่งอีกไฟต์เพื่อที่จะวัดอนาคตเต็งหนึ่งไปเลยนะครับว่าสมควรที่จะสร้างสรรค์ต่อ หรือจบเส้นทางในศึก ONE ลุมพินีเพียงแค่นี้ก็ จัดของหนักของแรงอย่างจอร์จจาวิดให้เจอกับเต็งหนึ่งเลยนะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยโอกาสที่เต็งหนึ่งนั้นจะพ่ายแพ้อาจจะมีเปอร์เซ็นต์สูงกว่าที่จะชนะนะครับด้วยความมั่นใจของจอร์จจาวิดที่เก็บชัยชนะรวดมาสามไฟต์รูปร่างอายุต่างๆนั้นได้เปรียบเต็งหนึ่งเยอะเลยนะครับแถมความหนักหน่วงของอาวุธนั้นก็ไม่ได้แตกต่างกันและทางด้านเต็งหนึ่งนะครับเพิ่งมาชกในศึกวันแชมเปี้ยนชิพเพียงแค่ไฟต์เดียวแถมยังพ่ายน็อกลงมานะครับอาจจะต้องให้เจ้าตัวนั้นปรับตัวอีกนิดนึงแต่เชื่ออย่างแน่นอนนะครับว่าไฟต์นี้เนี่ยวันน่าจะจัดอะไรที่มัน soft ๆลงไปเนี่ยเพราะด้วยฐานแฟนคลับของเต็งหนึ่งที่มีอยู่ทั่วประเทศนะครับถือว่าเป็นนักมวยอย่างที่ผมแจ้งไปแล้วนะครับว่ามีแฟนคลับสนับสนุนมีคนรู้จักทั่วประเทศเนี่ยวันแชมเปี้ยนชิพชอบอยู่แล้วนะครับเพราะฐานแฟนคลับของนักมวยเหล่านี้เนี่ยก็จะมาสนับสนุนวันแชมเปี้ยนชิพต่อให้แพ้ชนะยังไงยังไงนักมวยก็มีโอกาสที่จะมีโอกาสขึ้นชกในศึกวันอย่างต่อเนื่องดังนั้นนะครับมองว่าวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยน่าจะสร้างสรรค์เต็งหนึ่งนะครับไฟท์ที่สองของเต็งหนึ่งเนี่ยอาจจะให้เต็งหนึ่งนะครับกลับมาเรียกศรัทธาจากแฟนมวยให้แฟนมวยนั้นกลับมีความมั่นใจนะครับและก็มาสนับสนุนเต็งหนึ่งเพิ่มขึ้นกว่าเดิมและทำให้เต็งหนึ่งนั้นมีกำลังใจวันแชมเปี้ยนชิพก็สามารถที่จะสร้าง story ขายไฟต์ต่อไปได้จอร์จจาวิดนะครับจึงน่าจะตัดออกไปก่อนเพราะน่าจะเป็นของแรงสำหรับเต็งหนึ่งในช่วงนี้และมาต่อกันที่อีกหนึ่งคนนะครับที่มีโอกาสจะเจอเต็งหนึ่งนั่นก็คือริคาโดบาโวนักมวยไทยจากอาร์เจนตินาวัย ยี่สิบเจ็ด ปีหลังจากที่เจ้าตัวนะครับพ่ายแพ้ให้กับจอร์จจาวิดไปในศึกวันลุมพินีนัดที่ เจ็ดสิบสาม นะครับเป็นระยะเวลากว่าเกือบ สาม เดือนแล้วที่เจ้าตัวนั้นยังไม่มีไฟต์ขึ้นชกนะครับซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าวันอาจจะจัดรายการนะครับให้ริคาโดบาโวนั้นขึ้นมาโชว์ฝีไม้ลายมืออาจจะให้เจอกับเต็งหนึ่งก็เป็นไปได้หลังจากก่อนที่จะแพ้จอร์จจาวิดนะครับเจ้าตัวเนี่ยเก็บชัยชนะรวดได้ถึงสามไฟต์และยังเป็นการน็อกเอาท์ทั้งสามไฟต์ด้วยก่อนจะมาสะดุดแพ้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งให้กับทางด้านจอร์จจาวิดนะครับทำให้เจ้าตัวนั้นหยุดพักชกไปนานเลยและถ้าเกิดว่าเต็งหนึ่งเจอกับริคาโดบาโวเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกคู่ที่น่าสนใจแต่ริคาโดบราโวนั้นอาจจะมีประสบการณ์ในศึกวันลุมพินีมากกว่าเต็งหนึ่งเพราะเจ้าตัวนั้นชกมาแล้วถึงสี่ไฟต์เต็งหนึ่งเพียงแค่ไฟต์เดียวเท่านั้นนะครับและดูสไตล์การชกความหนักหน่วงของอาวุธเนี่ยแม้กระทั่งในเรื่องของความเร็วอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าพอๆกันสำหรับริคาโดนั้นความอันตรายนั้นก็ไม่ได้แตกต่างกับจอร์จจาถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักมวยอันตรายในรุ่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปอนด์ตอนนี้เลยนะครับสำหรับริคาโดบาโวที่มีพลังกำปั้นที่หนักหน่วงแต่เจ้าตัวนั้นมีอาวุธมวยไทยที่ไม่หลากหลายหลักๆเลยเนี่ยก็เป็นหมัดอย่างเดียวอายุของริคาโดบาโวนะครับอ่อนกว่าเต็งหนึ่งประมาณห้าปีส่วนสูงหรือว่าอะไรเนี่ยก็คือเท่ากันเลยหากวันแชมเปี้ยนชิพนะครับจัดให้เจอริคาโดบาโวนั้นก็ถือว่าเป็นงานหนักสำหรับเต็งหนึ่งมีโอกาสแพ้ชนะ ห้ ห้าสิบ ห้าสิบ และเป็นงานหนักรองมาจากจอร์จจาวิดนะครับสำหรับริคาโดบาโวนั้นแฟนคลับเต็งหนึ่งนะครับแฟนมวยเต็งหนึ่งเนี่ยมีได้เสียวอย่างแน่นอนเจอริคาโดบาโวเนี่ยพอถ้าเกิดว่าพลาดไปแลกกันเนี่ยเจอหมัดของริคาโดบาโวเนี่ยเต็งหนึ่งก็หลับได้อีกเหมือนกันนะครับเช่นเดียวกันริคาโดบาโวนั้นถ้าเกิดเจออาวุธนะครับเช่นศอกเช่นหมัดเช่นเข่าของเต็งหนึ่งเนี่ยก็อาจจะไปเหมือนกันเช่นกันก็เลยคู่นี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกคู่ที่เหมาะสมและถ้าเกิดว่าจัดลำดับความเสี่ยงก็ยังอยู่ในคู่ต่อสู้ที่มีความเสี่ยงสูงสำหรับเต็งหนึ่งมวยนะครับจากค่ายวีนัมมวยไทยมุสตาฟาซึ่งค่ายนี้นะครับค่ายวีนัมมวยไทยนั้นการันตีคุณภาพนักมวยต่างชาติจากวีนัมนั้นใช้หมัดดีทุกคนและเป็นมวยที่อันตรายมากๆและมุตตาฟานะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่ง list ที่อยู่ในรายชื่อที่จะเป็นคู่ต่อสู้ถัดไปของเต็งหนึ่งนะครับและมุตตาฟานั้นก็ไม่ใช่นักมวยไก่กาหรือนักท่องเที่ยวแถวข้าวสารอย่างแน่นอนพอชกในศึกวันมาทั้งหมดเนี่ยสี่ไฟแพ้สองชนะสองนะครับเจ้าตัวนะครับไฟที่สร้างชื่อให้กับเจ้าตัวนั่นก็คือไฟที่สามารถเอาชนะน็อกชนะจนพีเคแสนชัยมวยไทยไปได้เพียงแค่ยกที่สองเท่านั้นนะครับและเคยเจอทั้งลุงลาวีจอสจาวิดและไฟล่าสุดในศึกวันลุมพินีนัดที่เก้าสิบห้าที่ผ่านมานี้เองนะครับไม่นานนี้เองเอาชนะคะแนนเอดูอาร์ซาอีกไปได้นะครับและดูจากระยะเวลาในศึกวันลุมพินีนัดที่เก้าสิบห้ากับเต็งหนึ่งนะครับที่เพิ่งชกในศึกวันลุมพินีนัดที่เก้าสิบเจ็ดนั้นทั้งคู่ก็น่าจะมีโอกาสที่จะเจอกันได้นะครับถ้าเกิดวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยจัดให้เจอกันเนี่ยแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าคู่นี้ก็เป็นคู่ที่น่าดูมากค่อนข้างที่จะสูสีนะครับความหลากหลายของอาวุธอะไรต่างๆนั้นน่าจะใกล้เคียงพอๆกันและไม่ได้ยากไปสำหรับเต็งหนึ่งและก็ไม่ได้ไปสำหรับเต็งหนึ่งนะครับโอกาสแพ้ชนะสำหรับเต็งหนึ่งนั้น ห้าสิบ ห้าสิบ น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เหมาะสมจะเป็นไฟถัดไปของเต็งหนึ่งและมาถึงตัวเลือกตัวที่สี่นะครับนั่นก็คือนาวเซจูทิโลนักมวยจากสเปนที่ไฟล่าสุดที่ชกในศึกวันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบที่อิมแพคอารีนาเมืองทองธานีที่ผ่านมานะครับโดยเจอกับสินสมุทรกินมีและทางด้านนาวเชตนั้นแพ้น็อกให้กับสินสมุทรไปเพียงแค่ยกที่หนึ่งเท่านั้นนะครับแต่ไฟก่อนที่จะเจอสินสมุทรนั้นถือว่าเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างดีเยี่ยมนะครับเมื่อสามารถเอาชนะนักมวยมีชื่อเสียงจากประเทศอังกฤษอย่างเลียมโนแลนไปได้ในศึกวันไฟไนท์สิบเก้าดูอาวุธมวยไทยอะไรต่างๆนานาแล้วนะครับรวมทั้งในเรื่องของส่วนสูงอายุถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักมวยที่เหมาะสมที่จะเจอกับเต็งหนึ่งในช่วงนี้นะครับเพราะเต็งหนึ่งนั้นได้เปรียบ นาวเชสเนี่ยหลายอย่างเพราะอายุนาวเชสณตอนนี้ สามสิบห้า ปี เต็งหนึ่งมีอายุ สามสิบสอง ปี นาวเชสมีอายุมากกว่าเต็งหนึ่ง สาม ปีนะครับส่วนสูงของนาวเชสนั้นก็ยังเป็นรองเต็งหนึ่งถึงสามเซนติเมตรด้วยกันและน่าจะเป็นหนึ่งในสี่คนนะครับที่อ่อนที่สุดและสำหรับตัวเลือกสี่คนนี้เนี่ยและถ้าเกิดว่า ONE Championship ต้องการที่จะปั้นให้เต็งหนึ่งนั้นก้าวขึ้นมานะครับหรือสร้าง story ให้เต็งหนึ่งเป็นที่ยอมรับหรือมีโอกาสสร้างสรรค์ต่อไปเนี่ยการที่จะเลือกซานเชสขึ้นมาเป็นคู่ต่อสู้ในไฟต์ถัดไปนั้นจึงน่าจะมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะครับเพราะโอกาสที่เต็งหนึ่งนั้นจะสามารถเอาชนะนาวเชสนั้นมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่าสามคนที่ผ่านมานะครับอาจจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกสิบ สี่สิบ ที่เต็งหนึ่งนั้นจะมีโอกาสชนะและในเรื่องของอาวุธมวยไทยอะไรต่างๆก็ต้องพูดตามความเป็นจริงนะครับว่าเต็งหนึ่งเหนือกว่าเหนือกว่าในทุกๆด้านเหนือกว่าทั้งอาวุธมวยไทยความได้เปรียบส่วนสูงความสดของอายุนะครับและถ้าเกิดว่า ONE Championship จะจัดเพื่อเรียกศรัทธาให้เต็งหนึ่งให้เต็งหนึ่งนั้นสามารถกลับมามีความมั่นใจและสามารถไปต่อได้กับ ONE Championship นาวเชตจึงน่าจะเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆในไฟต์ถัดไปก็ขึ้นอยู่กับ ONE Championship นะครับว่าจะค่อยๆสร้างเต็งหนึ่งนะครับหรือวัดอนาคตเต็งหนึ่งไปเลยถ้าเกิดวัดอนาคตก็เป็นพวกจอร์จจาวิดลิคาโดบาโวแต่ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะสร้างชื่อเสียงนะครับต้องการที่จะให้เต็งหนึ่งนั้นมีไฟต์เพื่อที่จะเรียกฐานแฟนคลับจากเต็งหนึ่งนั้นให้เข้ามาชมศึก ONE Championship สนับสนุน ONE Championship ก็อาจจะเป็นมุสตาฟาหรือนาวเชสจะเป็นลิคาโดบาโวมุสตาฟาหรือนาวเชตจะเป็นคู่ต่อสู้ในไฟต์ถัดไปของเต็งหนึ่งนะครับเพื่อนๆพี่ๆสามารถที่จะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยนะครับว่าอยากจะให้เต็งหนึ่งนั้นเจอกับใครและถ้าเกิดว่าเต็งหนึ่งเจอกับนักมวยคนนั้นแล้วเนี่ยมีโอกาสแพ้ชนะมากน้อยกว่ากันยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับส่วนมุมมองของแอดมินนั้นมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่ไฟต์ถัดไปมวยจอมโหดคนนี้นักมวยจอมโหดของแฟนมวยชาวไทยอย่างเต็งหนึ่งนั้นจะเจอกับนาวเชสจูเทโรจากสเปนมีโอกาสเป็นไปได้สูงสุดขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามจะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทยและมวยทั่วโลกอัปเดตสดใหม่ทุกวัน aek studio ขอขอบคุณครับ